สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดกาญจนบุรีเตรียมความพร้อมส่งทัพนักกีฬาจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบเจ็ด ศรีสะเกษเกมระหว่างวันที่ ห้าถึงยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ห้องประชุมกาญจนิกา โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี พลเอก ดร.ชินวัฒน์ แม้นเดช นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดกาญจนบุรี จัดประชุมเตรียมความพร้อมนักกีฬาจังหวัดกาญจนบุรี เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบเจ็ด ศรีสะเกษเกมส์ ระหว่างวันที่ ห้าถึงยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีดร.นรินทร์ ชำนาญดู ผู้อำนวยการโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ คณะกรรมการสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดกาญจนบุรี นักกีฬา เข้าร่วมประชุมสำหรับการประชุมในครั้งนี้ นายอัครนันท์หรือกอล์ฟ กันกิตินันท์ ผู้บริหารธุรกิจอาหารเสริม ร่วมมอบชุดกีฬาประจำทีมจังหวัดกาญจนบุรีจำนวน สองร้อยห้าสิบสอง ชุด มูลค่า สามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสี่สิบ บาทเพื่อร่วมสนับสนุนและส่งกำลังใจให้ทัพนักกีฬาที่ผ่านการคัดเลือกเป็นตัวแทนระดับภาค เข้าร่วมชิงชัยในมหกรรมการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบเจ็ด ศรีสะเกษเกมส์ ด้านนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดกาญจนบุรีเปิดเผยว่าตามที่จังหวัดศรีสะเกษได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบเจ็ด ศรีสะเกษเกม ณ จังหวัดศรีสะเกษระหว่างวันที่ ห้าถึงยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเพื่อให้การดำเนินการเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบเจ็ดพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จังหวัดศรีสะเกษเป็นไปด้วยความเรียบร้อย สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดกาญจนบุรีจึงได้กำหนดแนวทางการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า โดยนักกีฬาและเจ้าหน้าที่จะต้องดำเนินการนำเอกสารรับรองการฉีดวัคซีนอย่างน้อย สอง เข็ม และจะต้องดำเนินการตรวจ เอ ที เค จากต้นสังกัดก่อนเข้าร่วมการแข่งขันภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง และการชี้แจงค่าใช้จ่ายในการเดินทางเข้าร่วมของนักกีฬาและเจ้าหน้าที่สิทธิเงินตอบแทนและเรื่องอื่นๆ
ที่ ได้รับเสื้อทีมกีฬาจาก การสนับสนุนจาก น้องก๊อฟเนี่ยนะครับ เราจะใส่ไปแข่งขันกีฬามหกรรมกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบเจ็ด ที่จังหวัดศรีสะเกษซึ่งจะจัดขึ้นในช่วงของวันที่ ห้าถึงยี่สิบห้า มีนาซึ่งมีนักกีฬาของจังหวัดกาญจนบุรีของเรา ผ่านการคัดภาคกลาง สิบสี่ จังหวัด นะครับเข้าร่วมแข่งขันถึง สองร้อยสี่สิบสาม คน นะครับมากที่สุดนะครับฟุตบอล ของเรา นะครับเป็นแชมป์ภาคเข้าไปแข่งขันในมหกรรมกีฬาแห่งชาติศรีสะเกษเกมในครั้งนี้ นะครับก็ ในนามของ สมาคมกีฬาในนามของนักกีฬา ของคนเมืองกาญเราและในนามของสังคม กีฬาของคนเมืองกาญต้องขอขอบคุณ นะครับ ท่านก็อัครนันท์เป็นอย่างสูงนะครับที่ท่านได้เอื้อเฟื้อสนับสนุนชุดบอลทั้งสิ้น สองร้อยห้าสิบ ตัว นะครับ เป็นมูลค่า สามแสน กว่าบาทให้กับนักกีฬาของเราไปประกาศความเป็นเมืองกาญจน์ที่ศรีสะเกษเกมต่อหน้านักกีฬาทั้งชาติครับ ขอขอบคุณครับ
ท่านนายกแล้วก็สมาคม กีฬาของจังหวัดกาญนะครับ แล้วก็พี่ๆสื่อมวลชน แล้วก็ ถ้าจะรู้จักในอีก หน้าที่หนึ่งก็คือผมแจกข้าวข้าวสารให้กับคนเมืองกาญนะครับ ผมแจกไปประมาณสัก ห้าแสนกิโลได้นะครับ แล้วก็จริงๆกีฬาเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมคุยกับทาง ผู้หลักผู้ใหญ่ในเมืองกาญมาเสมอว่า ถ้าได้มีโอกาสจะสนับสนุนคนเมืองกาญให้ ให้มีกีฬาที่ให้ให้เราสามารถมีกีฬาที่ทำหน้าเป็นหน้าเป็นตาให้กับให้กับบ้านเราได้ โดยส่วนตัวผมเป็นเด็กวิสุทธ์นะครับ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นตำรวจอยู่ที่พนมทวนนะครับ ก็พอทางสมาคมเนี่ยต้องการความช่วยเหลือ โดยด่วนด้วยนะครับ ก็ตัดสินใจภายในสิบนาทีเลย พอคิดว่ามันเป็นหน้าเป็นตาของบ้านเรา แล้วก็ผมคิดว่า น้องๆและก็สมาคมเนี่ยควรจะ ต้องภูมิใจที่เวลาเราจะออกไปสู้รบนะครับในจังหวัดอื่นๆนะครับ ก็ ผมผมมองว่าผมจะเป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดกาญในการพัฒนาบ้านเรานะครับ ก็ขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับ ขอบคุณครับ
นี่ก็หนึ่งท่านอัยการน้ำแพ้นะครับเป็นอุปนายกนะครับ